นี่แหละกำลังกินพอดีบ่น้อยบ่หลาย ไป นี่ อาหาร แฮดคอมากเลยแฮดคอมากเลย เหี่ยแล้ว แซ่บ สวัสดีครับผมมื้อนี้ ตำกุ้งสดรอบดึกครับผม รอบดึกอีกแล้วดึกตลอด สาวเพิ่งตำให้ เขามีแต่ สตอกุ้งสดอันนี้กระถินกุ้งสดเด้อครับบ่มีสตอ แหม หิว ผงนัวครับหรือผงชูรสครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ มะเขือเทศ ส่งหิว อยากกินตำกุ้งสดเนี่ย แก่ซวงจักบาทนี่ เอาแซ่บๆเด้อ20 บาท เอาแบบ บ่น้อยบ่หลายมื้อนี้ นี่แหละเบิดนี่แหละ จักโตบุนี่10โตได้อยู่บ่นี่ นี่ เหยาะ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  ของแท้แล้วครับ ปลาแดก ของแท้ เป็นตอนเป็นตอน คือน้ำลายทาแล้วทั้งนี้ก็ได้ นัวแซ่บนัวไม่กลัวใครใส่ไปเลยเบิดนั่นแหละ
ลวงเมื่อกี้
เข้มกับบาทนี่แหละ แซ่บอยู่ดอก
บ่ปานใดดอก เสียบมะนาวไปอีกเด้อ เพียงก็
เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปจักหน่อย
ลวงบักนะ ลวงแล้วก็มากิน ลวงปลาแดก
ลวงปลาแดก ซ้อนบักใหญ่หนึ่ง
พอละ แซ่บละ กุ้งสด
นี่ นี่ สามโต สี่โต ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ โหลหนึ่งเว้ย 12 โต <laughs> 12 โต นี่แหละกำลังกินพอดี บ่น้อยบ่หลาย หลายโพดกินบ่เบิด นี่แหละกำลังดี นี่ เป็นได
เดี๋ยว
ของแท้ นี่ เป็นได เพิ่มสีเขียวเข้าไป เหยาะๆ บาดนี้ อื้อหือ สวยงามน่ารับประทาน นี่ หูย เน้นๆ กุ้งเน้นๆ นี่ ปัดเถอะ เป็นตาแซ่บแท้วะ ลงจานจัดกันเลยเฮา โอ้ย กลืนน้ำลายเอือกๆ เป็นไง
ครับ
เอาลงจานเลย อ่ะ เอาลงเลย ลงจานเลย นี่ เทเลย จัดไป นี่ สวยงาม โหลหนึ่งพอดีกุ้ง ตาแซ่บ โอเคครับผม ไปกินกันเลยครับ อ่ะ โรยกระถินบาดนี้ นี่ อุ้ย เป็นตาแซ่บคักบาดนี้ อุ้ย ลืมกระถินเมื่อกี้ นี่ ใส่กระถินเข้าไปแล้วเป็นตาแซ่บเลยบาดนี้ ไปครับผม ไปกินกันครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ เรียบร้อย ตำกระถิน กุ้งสด บ่มีสะตอครับ เป็นกระถินแทน ใส่จักหน่อยก็ได้ นี่ โอ้ย ซิมน้ำเบิ่ง แซ่บบ่ อาหาร แฮดคอมากเลย แฮดคอมากเลย โอ้โห <coughs> กุ้ง 12 ตัวกำลังดี มาครับผม จัดไปก่อนครับ ตัวแรกเน้นๆ ครับ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ แซ่บ สุดยอดเลย อื้อหือ ปลาขามา ขาดบ่ได้ดีปลาขานี่ แซ่บอยู่เนาะ กินแกล้ม หืนๆ ดี เหี่ยแล้ว แซ่บครับ กำลังดีเลย บ่น้อยบ่หลาย อื้อหือ แซ่บ นี่แหละกำลังกินพอดี บ่น้อยบ่หลาย ไป นี่ อาหาร แฮดคอมากเลย แฮดคอมากเลย เหี่ยแล้ว แซ่บ สวัสดีครับผม มื้อนี้ตำกุ้งสดรอบดึกครับผม รอบดึกอีกแล้ว ดึกตลอด สาวผึ้งตำให้ เขามีแต่สะตอกุ้งสด อันนี้กระถินกุ้งสดเด้อครับ บ่มีสะตอ แหม หิว ผงนัวครับ หรือผงชูรสครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ มะเขือเทศ ส่งหิว อยากกินตำกุ้งสดเนี่ย แก้ส่วงจักบาทนี่ เอาแซ่บๆเด้อ 20 บาท เอาแบบบ่น้อยบ่หลายมื้อนี้ นี่แหละ เบิดนี่แหละ จักโตบุนี่ 10 โตได้อยู่บ่นี่ นี่ เหยาะ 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 ของแท้แล้วครับ ปลาแดก ของแท้ เป็นตอน เป็นตอน กลืนน้ำลายท่าแล้วทางนี้ก็ได้ นัว แซ่บนัวไม่กลัวใคร ใส่ไปเลย เบิดนั่นแหละ เออ
ลวงเมื่อกี้
เข้มกับบาดนี่แหละ แซ่บอยู่ดอก
บ่ปานใดดอก เสียบมะนาวไปอีกเด้อ เพียงก็
เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปจักหน่อย
ลวงบักนาว ลวงแล้วก็มากิน ลวงปลาแดก
ลวงปลาแดก ซ้อนบักใหญ่หนึ่ง
พอละ แซ่บละ กุ้งสด
นี่ นี่ สามโต สี่โต ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ โหลหนึ่งเว้ย 12 โต <laughs> 12 โต นี่แหละกำลังกินพอดี บ่น้อยบ่หลาย หลายโพดกินบ่เบิด นี่แหละกำลังดี นี่ เป็นได
เดี๋ยว
ของแท้ นี่ เป็นได เพิ่มสีเขียวเข้าไป เหยาะๆ บาดนี้ อื้อหือ สวยงามน่ารับประทาน นี่ หูย เน้นๆ กุ้งเน้นๆ นี่ ปัดเถอะ เป็นตาแซ่บแท้วะ ลงจานจัดกันเลยเฮา โอ้ย กลืนน้ำลายเอือกๆ เป็นไง เอาลงจานเลย อ่ะ เอาลงเลย ลงจานเลย นี่ เทเลย จัดไป นี่ สวยงาม โหลหนึ่งพอดีกุ้ง ตาแซ่บ โอเคครับผม ไปกินกันเลยครับ อ่ะ โรยกระถินบาดนี้ นี่ อุ้ย เป็นตาแซ่บคักบาดนี้ โอ้ย ลืมกระถินเมื่อกี้ นี่ ใส่กระถินเข้าไปแล้วเป็นตาแซ่บเลยบาดนี้ ไปครับผม ไปกินกันครับ สวัสดีครับผม นี่ครับเรียบร้อย ตำกระถิน กุ้งสด บ่มีสะตอครับ เป็นกระถินแทน ใส่จักหน่อยก็ได้ นี่ โอ้ย ซิมน้ำเบิ่ง แซ่บบ่ อาหา แฮดคอมากเลย แฮดคอมากเลย โอ้โห <coughs> กุ้ง 12 ตัวกำลังดี มักครับผม จัดไปก่อนครับ ตัวแรกเน้นๆ ครับ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ แซ่บ สุดยอดเลย อื้อหือ ปลาขามา ขาดบ่ได้ดีปลาขานี่ แซ่บอยู่เนาะ กินแกล้ม หืนๆ ดี โอ้ เหี่ยแล้ว แซ่บคัก กำลังดีเลย บ่น้อยบ่หลาย อื้อหือ แซ่บ แกะข้าวก่อน โอ้ย สุดยอด นี่ ตัวบักเอฟกันเลย อื้อหือ แซ่บว่ะ ม้วนมันเลยผักขา โอ้ ซดน้ำ อื้อหือ โอ้โห มาแล้วครับ เริ่มเผ็ดแล้วบาดนี้ เผ็ดปลายอีกแล้ว แซ่บ